สวัสดีค่ะ ชื่อRINNAPHA LODBOONMA เป็นนักศึกษาพยาบาลมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะคะ คนไข้ชื่ออะไรคะ
มงคล ชินุรัตน์ครับ
อายุเท่าไหร่คะ
24 ครับ
น้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่คะ
น้ำหนัก 67 ส่วนสูง 178 ครับ
มีโรคประจำตัวไหมคะ
ไม่มีครับ
เคยเป็นโรคกระเพาะไหมคะ
ไม่เคยครับ
เคยผ่าตัดช่องท้องไหมคะ
ไม่เคยครับ
ค่ะ การตรวจช่องท้องนะคะ จะใช้ทั้งการดู การคลำ การเคาะ แล้วก็การฟังนะคะ ค่ะ ท้องนะคะ ไม่มีรอยผ่าตัดนะคะ ไม่มีผื่นนะคะ ผิวนะคะ เรียบเนียนดีค่ะ สะดือนะคะ ไม่มีสารคัดหลั่งนะคะ ไม่มีความผิดปกตินะคะ ต่อไปจะเป็นการฟังนะคะ ค่ะ ปกติดีนะคะ ต่อไปจะเป็นการเคาะนะคะ ซึ่งจะเคาะให้ทั่วหน้าท้องนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการคลำนะคะ ขออนุญาตนะคะ หายใจเข้าลึกๆนะคะ ค่ะ การคลำนะคะ จะมีทั้งการคลำลึกและคลำตื้นนะคะ อันดับแรกนะคะ จะเป็นการคลำตื้นนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการคลำลึกนะคะ หายใจเข้าลึกๆนะคะ เจ็บไหมคะ
ไม่ครับ
ตับมีความปกติดีนะคะ ไม่มีอาการบวมนะคะ ใช่ไหมคะ
ไม่ครับ
ค่ะม้ามมีความปกติดีนะคะ ต่อไปจะเป็นการตรวจไตนะคะ ขออนุญาตนะคะ ค่ะ ไตปกติดีนะคะ ไม่มีอาการบวมของไตนะคะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการตรวจน้ำในช่องท้องนะคะ ค่ะ ปกติดีนะคะ ค่ะ สิ่งที่ควรทำก่อนการตรวจนะคะ ควรให้ผู้ป่วยได้ปัสสาวะก่อนนะคะ ตรวจในที่มิดชิด แล้วก็เปิดเฉพาะส่วนที่จะตรวจนะคะ ขอบคุณค่ะ